ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar กับโปรโมชั่นส่งท้ายปี 2023 ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับกับโปรโมชั่นแจก iPhone ใครสนใจนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลยเพียงแค่นักทุนฝากเงินทุนขั้นต่ำ 300 US ดอลลาร์และเทรดครบ1 lot size ก็จะรับ 1 สิทธิ์นะครับนักทุนครับในการจับรางวัล iPhone ยิ่งเทรดมากยิ่งฝากมากก็จะยิ่งได้รับสิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นด้วย อย่าลืมศึกษารายละเอียดทุกครั้งนะครับก่อนเข้าร่วมโปรโมชั่นหรือติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์โดยตรงได้เลย และผมขอให้นักทุนทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.14% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.04%และ NASDAQ นั้นปรับตัวปิดลบ 0.03%โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีขานรับกับการเปิดเผย ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในสหรัฐที่สูงกว่าคาด ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ดัชนี S&P 500 ปิดลบเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ทำไว้เมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2565 อยู่เพียงแค่ 0.3%เท่านั้น ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามนะครับ ดัชนีทั้ง 3 ตัวยังคงมีแนวโน้มที่จะปิดบวกในเดือนธันวาคมในไตรมาสที่ 4 และในปี 2566 ครับ ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นมีแนวโน้มทำสถิติปรับตัวขึ้น 9 สัปดาห์ติดต่อกัน โดยได้รับแรงหนุนจากการที่เฟดส่งสัญญาณยุติวงจรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ในบรรดาหุ้น 11 กลุ่มของดัชนี S&P 500 นั้นนะครับ หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคปรับตัวขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดเลยในวันพฤหัสบดีขณะที่กลุ่มพลังงานปรับตัวลงมากที่สุดตามราคาน้ำมันดิบที่ลดลงครับ พอเราพูดถึงราคาน้ำมันดิบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันดิบก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านร่วงไปประมาณ 2.34 เหรียญครับผมในช่วงเช้าๆนี้ก็ยังคงขยับปรับตัวลงอยู่นะครับถามว่า มีสาเหตุเกิดจากอะไรครับคุณคะสำนักข่าวรายงานเข้ามาเขาบอกว่าการที่ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวลงเนี่ยเนื่องจากการที่นักลงทุนคลายความวิตกกังวลหลังจากมีรายงานว่าเรือขนส่งสินค้านั้นจะเริ่มกลับมาเดินเรือในทะเลแดงอีกครั้ง อย่างเช่นบริษัท Maersk นะครับซึ่งเป็นบริษัทขนส่งสินค้าทางเรือรายใหญ่สัญชาติเดนมาร์กก็ประกาศว่าจะกลับมาเดินเรือในทะเลแดงอีกครั้ง หลังจากที่สหรัฐและก็ชาติพันธมิตรอีกกว่า 10 ประเทศได้เปิดปฏิบัติการผู้พิทักษ์ความเจริญรุ่งเรืองหรือที่เรียกกันว่า Operation Prosperity Guardian เพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือในทะเลแดงจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีครับทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นข่าวเก่านะครับคำถามต่อมาก็คือว่าแล้วแบบนี้ราคาน้ำมันมันจะฟื้นได้หรือเปล่าคุณครับ ก็ต้องบอกเลยว่ายังพอมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าราคาเทลงมาเนี่ยกำลังจะเข้าทดสอบที่บริเวณแนวรับสำคัญดังนั้น ถ้านักลงทุนอยากจะลุ้นว่าน้ำมันจะฟื้นได้ไหมคำตอบจะได้รู้ในช่วงเช้าๆนี้แล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าหลุดลงไปมากกว่านี้ การฟื้นตัวของราคาน้ำมันดิบนั้นจะเริ่มยากแล้วนะครับส่วนราคาทองคำของเราปิดลบเหมือนกันครับเหตุดอลลาร์แข็งค่ายิว10 ปีขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับลักษณะคือเป็นการเด้งตามเทคนิคธรรมดานะครับหลังจากที่เราได้คุยกันเอาไว้ในไลฟ์ของเมื่อวานที่ผ่านมาว่าดอลลาร์จบรอบขาลงระยะสั้นกราฟจะทำการปรับฐานก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจ อีกอย่างหนึ่งทองคำย่อลงมาถ้าดูในภาพใหญ่ ๆ แล้ว ยังไม่เสียโครงสร้างนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าภาพรวมหน้า buy ระยะยาวๆนี่ต้องตกใจไหมคำตอบคือยังไม่ต้องตกใจถ้าเทรดสั้นๆ ควรจะพิจารณานะครับ แบ่งคัดตัดขาดทุนตามความเหมาะสมนะ นักลงทุนอย่าไปปล่อยลากนะ บางคนเนี่ยดันไป buy ไว้ 2,090 เลย ก็เป็นระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควร ยังไงเดี๋ยววันนี้มารอลุ้นกันต่อนะทุกคน ขอบพระคุณครับผม